อาจารย์ดิษนะคะ ดิษลาอับดุลกะเด ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอน SketchUp อยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีการออกแบบ DETI ค่ะ โปรแกรม SketchUp เป็นโปรแกรมเขียนแบบในลักษณะ 3 มิติที่นิยมมากในปัจจุบัน เพราะสามารถเรียนรู้วิธีการใช้งานได้ง่าย ให้คุณทำงานได้ตั้งแต่งานคอนเซปต์ไปจนถึงงาน final ด้วย interface และเครื่องมือการทำงานที่สะดวกและใช้งานง่าย ให้คุณสร้างแบบจำลองงาน 3 มิติได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มมูลค่าและความน่าสนใจให้กับงานของคุณมากยิ่งขึ้น สำหรับคอร์ส SketchUp Pro Basic ของ DETI เป็นคอร์สที่จะสอนการใช้งานโปรแกรม SketchUp ตั้งแต่พื้นฐาน เนื้อหาจะมี 5 บท โดยจะเริ่มสอนตั้งแต่การเปิดใช้งานโปรแกรม ทำความรู้จักเทมเพลตและวิธีการเลือกใช้งาน รู้จัก interface และเครื่องมือคำสั่ง รู้จักวิธีการปรับมุมมองการทำงาน สอนวิธีการสร้างเส้นและรูปทรงชนิดต่างๆ บทที่ 2 จะเป็นการใช้คำสั่งในการสร้างชิ้นงาน 3 มิติ และประกอบชิ้นงาน รวมถึงการดาวน์โหลดชิ้นงาน 3 มิติจากแหล่งดาวน์โหลด จากนั้นในบทที่ 3 จะเป็นการสร้างชิ้นงาน 3 มิติแบบที่มีการจัดการและการแก้ไขกรุ๊ป ส่วนในบทที่ 4 จะเป็นการจัดการ Component การจัดการแท็ก รวมไปถึงการทำวิดีโอแอนิเมชัน และบทสุดท้ายจะเป็นการทำเอกสารแบบ 2 มิติด้วยโปรแกรม Layout คอร์สนี้เหมาะสมกับผู้ที่สนใจในการออกแบบงาน 3 มิติ ทั้งที่มีพื้นฐานและไม่มีพื้นฐานในโปรแกรม SketchUp โดยสามารถนำไปปรับใช้ได้กับการออกแบบทุกประเภทงาน ไม่มีข้อจำกัดสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษา หากสนใจขอเพียงแค่มีพื้นฐานในการใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ก็สามารถเรียนได้แล้วค่ะ หลังจากเรียนคอร์สนี้แล้วจะสามารถใช้งานโปรแกรม SketchUp เพื่อออกแบบงาน 3 มิติ รวมทั้งนำเสนองานในรูปแบบวิดีโอแอนิเมชันและเอกสารแบบ 2 มิติได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหน้าเว็บไซต์ของ DETI นะคะ